เอาดูดิ ฟีเจอร์1,200กดแม่งเลย ไป bet 12 บาทนะครับ ดูมันจะเข้าไหม ไม่ใช่ใกล้เคียงนะ อ้าวเฮีย มา เฮ้ย ตัวคูณไม่โผล่เลย เออ เย็ดแม่ โอ้โหย ไอ้เหี้ย โอ้โหย คูณ50คูณ60เกิดเลยครับ 5,000แม่ เอาแล้วไง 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 ไอ้เหี้ยโคตรคุ้มเลย อุ้ยคูณ50ผมบอกเลยว่าผมได้เป็นหมื่น ผมได้เป็นหมื่นจริง โอ้โห540เหี้ยไม่เป็นไรครับ ในกระเป๋าเรา5,000ครับ คูณ12อ่ะ โอ้ย คูณ27 81โอ้โหแม่งลงมาน้อย ได้ทุกช็อตจริงๆโอ้ยคูณ100ไอ้เหี้ยคูณ100มา คูณ100ก็มา ยิบแม่ 2,400 7,000แล้วเว้ยเฮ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 ้ย 8,000แล้วเว้ย เฮ้ยคูณ17โอ้ยไปเรื่อยๆลูก โอ้กำไรแล้วครับกำไรแล้วครับ กำไรเน้นๆแล้วครับวันนี้ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหเย็ดแม่คูณ20กว่า 1,200เอาแล้วครับ หมื่นมาแล้วครับ 9,300เหลืออีก2ที เข้าไม่เข้ากูไม่รู้ มาเข้ามา เข้ามา ไม่เข้าแล้วครับ โอ้โหเย็ดแม่ 9,300ลงทุนไป1,200